เรียนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์ดรชัชชาติ สิทธิพันธ์ คุณชนะศักดิ์ วิยะธีรกุล Head of Regional Marketing ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณวรรณาสุขพงศ์และรองอธิบดีกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัว Extra Chromosome ของพวกเราครับท่านทราบไหมครับว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพวกเรา ก็คือวันดาวน์ซินโดรมโลก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี สหประชาชาติจะกำหนดให้วันของเราเพื่อสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจ การยอมรับ และให้โอกาสแก่บุคคลที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมหรือ Extra Chromosome ในฐานะสมาคมผู้ปกครอง เอ พี ไอ ดี แห่งประเทศไทย เราตระหนักดีว่าบุคคลผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมหรือ Extra Chromosome เราไม่ได้ต้องการความสงสาร แต่เราต้องการโอกาสและการปฏิบัติที่เท่าเทียม ทั้งในด้านการศึกษา การจ้างงาน และการยอมรับของสังคม โดยมีเป้าหมายคือความสุขในชีวิตที่ยั่งยืน โดยการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน Extra Chromosome Just Like You จึงเป็นมากกว่างานเฉลิมฉลอง แต่เป็นการส่งเสียงให้ไปไกลที่สุด ลึกเข้าไปในใจของทุกท่าน ว่าพวกเราถึงแม้มีเพียงหนึ่งโครโมโซมที่เกินมา นอกนั้นไม่แตกต่างครับ เราเหมือนคุณ เรามีความฝัน เรามีความต้องการ เรามีคุณค่า ไม่ต่างจากทุกคน ขอเพียงการยอมรับและโอกาสที่เท่าเทียมกันครับ ในปีนี้เรายังมีหนึ่งความภาคภูมิใจนั่นคือ ยี่สิบเอ็ดทับสาม สตูดิโอ สตูดิโอแห่งศิลปะแห่งแรกของประเทศไทย โดยการปรับปรุงอาคารสองชั้น เนื้อที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตร สำหรับสร้างสรรค์งานศิลปะจากศิลปิน Extra Chromosome โดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ดทับสาม สตูดิโอ เป็นศูนย์กลางแห่งอิสรภาพและการส่งเสียงสื่อสาร ส่งต่อบทสนทนาและข้อเรียกร้องของ Extra Chromosome มุ่งตรงสู่โลกใบนี้ครับ บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนสถานะ ดาวน์ซินโดรมให้เจิดเฉิดฉายเป็นดวงดาวบนฟากฟ้า ด้วยนิทรรศการศิลปะครั้งแรกของพวกเรา Just Like You ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แสดงผลงานทางศิลปะเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความรัก ความงาม ความสุข เต็มที่ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไม่มีข้ออ้างด้วยเหตุผลทางพันธุกรรมใดเลย